โอ้โหโอ้โห
อื
อืมกินไป
มคุณลูกค้าอร่อยไหมคะ
กินกินไปมันก็แสบปากนะเนี่ย
หรือว่ากัดไปโดนพวกเออพริกไทยกระเทียมพริกไทยอย่างนี้เหรอ
อ่า
ต้องแบบปากเลยซอยเองนะเนี่ย
เจคะเจจ้างหนูมาทำอะไรคะเนี่ย
อ่ะนี่มาก็ดีแล้วนี่วันนี้มาทำงานวันแรกหรือเจ๊จะอธิบายก่อนร้านหมูปิ้งของเจ๊เนี่ยนะเป็นร้านหมูปิ้งที่ขายดิบขายดีมากคือตอนแรกเจ๊
ขายดิบลูกค้ากินไม่เป็นพยาธิเหรอคะ
นี่เดี๋ยวเถอะขายสุกเนี่ยแหละอ่ะขายสุกขายดีมากแล้วก็เจ๊เนี่ยนะทำคนเดียวตลอดเลยทุกอย่างสะอาดเนื้อหมูอย่างดีถูกสุขลักษณะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็เลยมาซื้อเป็นลูกค้าประจำขายดีมากแต่ตอนเนี้ยไม่ไหวเพราะว่าขายดีจัดไงทำไม่ไหวก็เลยต้องจ้างเธอเนี่ยมาเป็นผู้ช่วยไง
อ๋อ เจ๊มีลูกไหมคะทำไมไม่ให้ลูกเจ๊ทำอะคะ
เออเจ๊ไม่มีลูกไงเจ๊เลยต้องจ้างลูกน้องอย่างเธอมาช่วยทำไงอ่ะเดี๋ยวมาช่วยเจ๊ทำนะเดี๋ยวเจ๊จะเสียบอ่ะงานแรกอ่ะเดี๋ยวเธอตัดตัดป้ายนะตัดให้มันเป็นขอบพอดีกันเพราะว่าป้ายเก่าเนี่ยมันเสียมันมันมันขาดไปแล้วเดี๋ยวเอานี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปปิดข้างหน้านะโอเคไหมตัดให้มันพอดีนะขยงขยะปัดออกไปอย่ามาปัดทางหมูนะไม่ได้นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ทำอะไรก่อนคะ คะ อ่า ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
โอ๊ย เอ้าเดี๋ยวนะใครโทรมาอีกเดี๋ยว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 เจ๊ต้องเอาถุงมือออกก่อน มีคนโทรมามีคนโทรมา โอ้ยทำไปทำไป
ค่ะค่ะเจ๊เจ๊ใจเย็นๆนะคะ
ฮัลโหล ค่ะวิอ๋อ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 มาส่งแล้วเหรอคะอ๋ออ๋อโอเคอืมตรงไหนเอ่อคุณคุณเข้าซอยมาหรือยังเข้าซอยมามันจะเป็นซอยหนึ่งค่ะซอยหนึ่งอ่าใช่จะมีร้านร้านใหญ่ๆอ่าร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคุณก็เลี้ยวมาไม่เห็นแหมเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเดินไปรับคุณตรงนั้นนะโอเคโอเคโอเคนี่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 
ค่ะ
อ่ะ นี่พอดีว่าเจ๊สั่งของแล้วเขามาส่งแล้วเขามาไม่ถูกเจ๊จะต้องเดินออกไปดูเขาก่อน
อ้าว
อ่าตอนนี้เธอรีบเลยเดี๋ยวเปิดร้านไม่ทันนี่นี่นี่ฟังเจ๊นะพอตัดเสร็จเอาไปติดนะเสร็จแล้วเธอเนี่ยก็เอาหมูนะนี่ใส่ถุงมือก่อนนะใส่ถุงมือนี่นี่ถุงมืออยู่นี่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเสียบไม้แบบที่เจ๊ทำแล้ววางเรียงแล้วเดี๋ยวจะเริ่มปิ้งโอเคไหม
อ่าโอเคค่ะเจ๊
เดี๋ยวเจ๊รีบไปก่อน
ได้ค่ะเจ๊เดี๋ยวตัดกระดาษเสร็จก็เอาหมูอันนี้ หอมมาเสียบไม้อันนี้อุ้ยก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือก่อนต้องรักษาความสะอาดเสียบไม้เสร็จแล้วก็มาวางเรียงไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปปิ้งโอเคตัดก่อนดีกว่า อุ้ย อุ้ย ทำไมมีดคัตเตอร์ของเจนี่มันทื่อจริงๆเลยอ่ะ อ่ารู้แล้วต้องหักใบมีดก่อนอ่า มา ฮึ ฮึฮึเดี๋ยวกระเด็นฮึฮึ โอ้ เออเฉย เอ้ย โอ้ย อ่ะได้สักทีเอาแต่ ใบมีดหายไปไหนอ่ะ อ้าว อ้าว หายไปไหนเนี่ยใบมีดโอ้ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะต้องรีบตัดต่อเดี๋ยวเจ๊กลับมาแล้วทำไม่เสร็จจะโดนด่าตาย อ่าคมขึ้นเยอะเลย อ่าเรียบร้อยต่อไปทำอะไรต่อนะอ่าหมูเสียบไม้หมูเสียบไม้ อ่ะ ต้องใส่ถุงมือก่อนต้องใส่ถุงมืออ่าเพื่อความสะอาดร้านเจเนี่ยนะโหเน้นความสะอาดมากลูกค้ากินเข้าไปจะได้แบบว้าวติดใจแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ ใส่ใส่ใส่โอ้ยเจนี่ไปนานจริงๆเลยเมื่อไหร่จะกลับมานะ นี่ฝีมือการเสียบหมูของเราขั้นเทพจริงๆเจ๊เห็นจะต้องชมแน่นอน อ่าเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ปิ้งเลยอ่ารอแล้วรอแล้วปิ้งเลย ช่วยอ่า ลงมือปิ้ง วาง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  อ่าช่วย โอ้ยน่ากินจริงๆเลยเนี่ย รอเวลารอเวลา กลับก่อนกลับก่อนอ่าหุยถ้าเจ๊มาเห็นไหมนะโดนด่าตายแน่เลยกลับก่อนเดี๋ยวไหม้หมดเดี๋ยวไหม้หมดเออ ช่วย ช่วย อ่า
นี่
อุ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ตกใจหมดเลยค่ะเจ๊
ทำถึงไหนแล้วอ่ะนี่ติดป้ายแล้วนี่โอเคนี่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 เราได้คำนึงถึงความสะอาดหรือเปล่าที่เมื่อกี้เจ๊บอกอ่ะ
นี่เสียบหมูปิ้งใช่ค่ะ หนูทำตามที่เจ๊พูดเป๊ะละเอียดเลยค่ะหนูนะใส่ถุงมือรักษาความสะอาดมดไม่ให้ไต่ไรไม่ตอมเลยค่ะเจ๊เนี่ยหนูปัดอย่างดีตลอดเวลา
เออ อ่า นี่งั้นเจ๊ขอตรวจสอบดูก่อนได้ไหม
ได้ค่ะได้เลยเชิญ
วิ
อ่าเป็นไงคะ
หน้าตาโอเคทุกไม้นะไอ้นี่เสียบเก่งนี่อุ้ยมาทำงานวันแรกนี่โอ้โหเสียบได้สวยแบบนี้
เป็นไงล่ะคะเจ
เจ๊ค่อยเบาใจหน่อยเวลามีธุระปะปังต้องวิ่งออกไปทิ้งร้านเนี่ยเธอจะได้ช่วยเจ๊ได้นะ
๊ ใช่ค่ะ แหม หนูเก่งขนาดนี้ขึ้นเงินเดือนให้ก็ดีนะคะ
เออ เดี๋ยวสิวันแรกยังไม่ผ่านเลยเหมือนจะมาขึ้นเงินดงเงินเดือนปิ้งไปปิ้งไป
ค่ะ ค่ะ
อ่านะมามามาลูกมา
โอ้ยสวัสดีค่ะนี่หนูนี่ลูกค้าประจำฉันเลยนะนี่
อ่า อ้าวหนู หนูเสื้อเจ้าหญิงหวัดดีจ้า
เอา นี่นี่วัน
เอาเหมือนเดิมนุเอาไหม
สองไม้นะสองไม้โอเคอ่ะ
เอาสองไม้เหมือนเดิม
อ่า
เอาให้หนูว่าสองไม้
หนูจ๊ะเดี๋ยวพี่จะเลือกไม้สุกๆให้นะจ๊ะ อ่า
สองไม้นะ
ร้านร้านนี้อร่อย
เอาร้อนๆให้เลยดีไหม
อ่ะ นี่หนูไม้นี้สุกๆร้อนๆเลยจ้ะหนู ไม้นี้นะหนูปิ้งใหม่ๆร้อนๆเลย
หนูไม่เอาค่ะหนูชอบเย็นเย็น
หนูชอบเย็นๆเหรอได้งั้นหนูรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นให้
เดี๋ยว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 นี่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 ปิ้งต่อเลยโอ้ยนี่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 มีตรงนี้มีตรงนี้ป้าปิ้งไว้แล้วนี่สองไม้เดี๋ยวป้าเอาให้นะ
อ่าพี่ปิ้งไว้แล้ว
นี่เลย นี่นี่นี่แป้ป้าออกไม้อ้วนๆให้เลยนะ ไม้ใหญ่ๆให้หนูเลยนะ ลูกค้าประจำนี่ เสร็จแล้วก็นี่เวลาเธอคีบเสร็จแล้วเธอก็ปิดนะ
คะ
อย่าเดี๋ยวแมลงมันลงไป
ค่ะ
นี่แล้วก็ข้าวเหนียวได้ไหมข้าวเหนียวอ่า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะคะ เดี๋ยวใส่ถุงให้สองไม้ก็ยี่สิบข้าวเหนียวห้าบาทก็เป็นยี่สิบห้าบาทค่ะ
นึกว่าแก่แล้ว อายี่ห้าบาทอ่ะเดี๋ยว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 
นี่ ของหนูนะคะ
อืมอ่ะยี่ห้านี่จ้า
โอเคค่ะ พอดีรับมาพอดีนะคะ เอาไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
จ้า จ้าไปไปไป
บ๊ายบาย
เฮ้ยเจร้านเจนี่ดีนะคะมีลูกค้าประจำกับเขาด้วย
ฮะ แหมมีลูกค้าประจำเยอะเลยไม่ได้เจ้าเดียวเพราะอะไร เพราะเจ๊บอกแล้วไงร้านเจ๊เน้นสะอาดปลอดภัยกินแล้วสุขภาพด
อ่าวัตถุดิบีดีว่างั้น่
ใช
อ่า
ทีนี้ลูกค้าก็ติดใจ ลูกค้าจะกลับมากินของเราใช่ไหมนี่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 ดำดำแบบนี้เราต้องเอาออกคีบออกคีบออกนี่โอ้โหตายแล้วตายแล้วจับจับจับเออจับหน่อยคีบออกเนี่ยดำดำไม่ได้เลยอ่าไม่ได้อย่าไป
อ่าเดี๋ยวหนูที่บอกให้ค่ะ อุ้ยอุ้ยปิดไปเลยมา หนูกินเองได้ไหมคะ
ขายอะไรเนี่ย
กิน
ขายเครื่องซักผ้ามั้งจ๊ะ
อย่าไปกวนลูกค้าสวัสดีค่ะหมูปิ้งไม้ละสิบบาทค่ะนี่
ก็เชิญอ่านป้ายสิคะ
เออนี่พูดกับลูกค้าดีๆค่ะเราจะต้องบริการหมูปิ้งของเจ๊ไม้ละสิบบาทค่ะ
นะพูดดีๆใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูจัดการเองคุณลูกค้าที่เคารพรักค่ะโปรดเชิญลืมตาอ่านป้ายดูนะคะว่าเราขายอะไร เห็นไหมเขาก็ทำตามบ้านที่ดีนะคะ
หมูปิ้ง
นี่ ร้านเจ๊สะอาดถูกสุขลักษณะปลอดภัยกินแล้วสุขภาพดีมีทั้งหมูปิ้งและข้าวเหนียวที่หุงมาร้อนๆเลยค่ะจะรับเท่าไหร่ดีคะ
โอ้น่ากินจังเลย
เอากี่ไม้ดีคะ
กี่ไม้คะ
นั้นกินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งร้อยครับ
เอออืมอ่ะหนึ่งไม้
นับตั้งนานจะบอกเอาหนึ่งไม้
อ่ะหนึ่งไม้อ่าอ่าได้ได้ได้หนึ่งไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ให้
คีบให้เอาเย็นๆ
ไม่อยากครับจะเอาจากเตาเพราะมันจะร้อนๆอร่อยอร่อย
อ๋ออยากได้ร้อนๆ
เหมาะกับเด็กเมื่อกี้อ่ะ
โอเคอ่ะงั้นเธอเลือกให้เขาไม้หนึ่ง
งั้นเอาไม้นี้นะจ๊ะ
ได้เอาไม้นะมันน่ากินมาก
ใจเย็นๆนะคะได้แล้วค่ะอ่ะเอาข้าวเหนียวด้วยนะคะข้าวเหนียวโอเค
หนึ่งไม้ อ่าเดี๋ยวหยิบให้ค่ะเจ๊หนูเป็นงานหนูเป็นงาน
อ่ะอ่ะ อ่าโอเคค่ะโอเคค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้แม่ใส่ถุงก่อนสิคะ
อ๋ออ๋อ
ไม่ต้องครับกินเลยครับ
เอากินเลยค่ะได้ได้สิบห้าบาทค่ะ
อ่า ค่ะจ่ายตังค่ะจ่ายตัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทอนให้นะทอนให้ห้าบาทค่ะทอนให้ห้าบาทนี่ค่ะอ๋อ <laughs> กินให้อร่อยนะคะ
อืมกินเลยนะ
กินเลยเหรอคะโอ้ได้ถ้าอร่อยได้ซื้อเพิ่ม
กินเลยกินเลยค่ะ
เอา
ไง โอ้โหโอ้โหอืมกินไปทั้งคำเลยมีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวก็นุ่มนะคะนี่สูตรของทางร้านเราสะอาดแล้วก็อร่อยมากเลย
อื ม อ่า คุณลูกค้าอร่อยไหมคะร้อนๆเลยค่ะ
อืมอร่อยมากเลย โอ้ ตั้งแต่กินกินไปมันก็แสบปากนะเนี่ย
แสบปาก
อ๋อสงสัยขึ้นมาจากเตาร้อนๆไงคะมันก็เลยแสบปากนิดนึง
ลวกเนี่ยเหรออุ้ยไม่น่าใช่นะเอ๊ะหรือว่ากัดไปโดนพวกเออพริกไทยกระเทียมพริกไทยอย่างนี้เหรอ
อ่า อ่า
ต้องแบบแบบเลยซอยอย่างนั้นเนี่ย
เจ๊มันแสบขนาดเลือดกบปากเลยเหรอคะเจ๊
เออ เออเจ๊เจ๊ว่ามันไม่ใช่แล้วมั้ง
หมูหมูเจ๊มีกระดูกด้วยอืม
ฮะหมูมีกระดูก
<laughs> เนี่ยอร่อยเนี่ย
ฮะ ใบมีดคัตเตอร์
เจอแล้ว
หมายความว่าไงอะ
เออคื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 อเรื่องมันยาวอะค่ะเจ๊
<laughs> พาผมไปโรงพยาบาลก่อนไหมครับ <laughs> ตอนนี้มันแสบมากเลยครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อ่าเจ๊รีบพาเขาไปโรงพยาบาลเถอะค่ะป่านนี้ลิ้นขาดไปแล้วมั้งเคี้ยวใบมีดคัตเตอร์ขนาดนั้น
เจ๊พาไปโรงพยาบาลค่ะเจ๊พาไปโรงพยาบาลเอาไปไปแล้วค่ะไปเร็ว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 ตายแล้วเลือดท่วมเลย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เออเจ๊สรุปลิ้นขาดไหมคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกนี่เล่าให้เจ๊ฟังเลยนะมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะอะไรที่บอกว่าเนี่ยหาเจอแล้วอะไรเนี่ยมันคืออะไรคัตเตอร์มันไปอยู่ในหมูได้ยังไง
คือ ก็ตอนนั้นนะคะที่ตอนที่เจ๊ออกไปทำอะไรสักอย่างแล้วเจ๊บอกให้หนูตัดป้ายอะค่ะ
ฮะ
หนูใช้คัตเตอร์แล้วโอ้โหเจ๊ผิดเองนะคะคัตเตอร์เจ๊มันทู่อะค่ะหนูก็เลยต้องหักมีดคัตเตอร์แล้วพอหักมีดมันก็หายวับไปเลย
ฮะแล้วเธอไม่หาหรอว่าเศษมันอยู่ไหน
ก็หาแล้วนะคะแต่ว่ามันหาไม่เจอหนูก็คิดว่ามันคง ล่องลอยหายไปในอวกาศแล้วอะค่ะ
โอ้ยนี่
ฟิ้งไปเลย
ของมันจะหายไปได้ยังไงถ้าเกิดว่ามันหายไปแปลว่ามันก็มาตกอยู่แถวเนี้ยแล้วมันตกลงไปในหมูของเจ๊ไงแล้วพอลูกค้ากินเข้าไปมันก็บาดปากเลือดกบปากตรงอาปากให้หมอเย็บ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 โอ้ย หลานเจ๊เนี่ยเสียหายเพราะเธอนะนี่ถ้าเขาฟ้องร้องขึ้นมานะ
โอ้
เจ๊ต้องจ่ายเขาเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยไม่อยากจะคิด ฉันจะทำไงดีกับเธอจะเอาเงินที่เธอดีไหมฮะฮะ
ฮะเออหนูไม่มีตังค์นะคะเจ๊
ฮะ ก็นั่นน่ะสิถอดถอดออกมาเลยเอี้ยมเนี่ยถอดออกมาถอดออกมา
อ่ะ ถอดทำไมคะ
ฉันไล่เธอออกไง
อ้าวเดี๋ยวก่อนค่ะเจ๊แค่แค่ใส่มีดใบคัตเตอร์ลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจต้องโดนอะไรออกเลยเหรอคะ
เอี้ยมฉันคืนมา โอ้ตลกแล้วนี่มันเรื่องใหญ่นะ
แต่ว่าหนูเสียบหมูเก่งมากเลยนะคะ
เจเรียกตำรวจจับเธอเลยดีกว่า
อ่ะอ่ะหนูไปแล้วดีกว่าลาแล้วค่ะบ๊ายบาย
เฮ้ย